เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ก็น่าจะเป็นวันคริสต์มาสนะครับผมก็ผมถือโอกาส Merry Christmas ทุกคนเลยนะครับย้อนหลังนะกันเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมเข้ามาสู่ดินแดนของ Roblox นั่นเองนะฮะเป็นเกม Dead by Roblox นั่นเองนะครับผมคิดว่าผมอยากจะเล่นมานานแล้วผมเพิ่งมีโอกาสได้มาเล่นครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่าง Dead by Daylight แบบของจริงนะครับกับ Roblox เนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะโอเคพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปลุยกันเลย มาแล้วเฮ้ยมีไฟคริสต์มาสเหรอเฮ้ยมีหิมะด้วย ว้าว สุดยอด เฮ้ยคนน่ารักเลยอ่ะ ดูดิ เครื่อง generator โดดหน้าต่างไปหนึ่งทีเฮ้ยเสียงโดดอย่างใช่ <laughs> เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองปั่นไฟนะทุกคน ใช้ได้ป่ะเนี่ย เฮ้ย เสียงปั่นไฟมันใช่เลยวะ <laughs> เฮ้ย โอ้ skill check <laughs> เอาว่ะฆาตกรไล่เพื่อนอยู่ว่ะวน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 ยับวนยับ เฮ้ยผมว่ามันทำดีอยู่นะครับดูไอคอนต่างๆดิโคตรเหมือนอะ มาแล้วมาแล้วฆาตกร Trapper เหรอเนี่ยถ้าจะ Trapper นะ มาแล้วว่ะ <laughs> จุกจุกจุก อุ้ยอุ้ยตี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  มาเดมาเดแชมป์ Pro League นะเว้ย โดดไปหนึ่ง step <laughs> ไอ้ข้ามหน้าต่างตามอ่ะ <laughs> เฮ้ยไฟ มีไฟด้วยว่ะฆาตกรมีไฟด้วยว่ะเด็ดนะแสงแดงๆกันอ่ะ หลอกฟงหลอกไฟอ่ะเราอ่ะมาเดจุกจุกไปไหม stun ไปหนึ่งที <laughs> เฮ้ย ของจริงโดดไปหนึ่ง step เฮ้ยอยากใหญ่ขึ้น <laughs> อยากใหญ่ขึ้น ผมไม่รู้ว่าเรื่อง balance มันปรับเหมือนของจริงเลยหรือเปล่านะไอเรื่องแบบว่าไล่ๆอยู่แล้ววิ่งเร็วอ่ะ มาเดี๋ยวจะจุกให้ละกันเอาอยู่เปล่าเอาอยู่เปล่าหรือทิ้งหรือยังไง ถีบเครื่องวะถีบเครื่องวะ ยังไงยังไงเฮ้ยมันไม่เอาผมแล้วว่ะโหดเกิน โหดเกินไป เนี่ยอยากย้ายขึ้นกลับมาปั่นเครื่องเดิมดีกว่า ไม่ถีบไม้ด้วย โอเค เฮ้ยฆาตกรมาเอาอีกแล้วครับท่านมาดิ ไม้แผ่นเดียวเนี่ยมาดิถ้าไม่ถีบแล้วก็เราจะวนให้ เฮ้ยเสียงซาวแม่ง ใช่เลยอะนะทุกคน ฟึบกระโดดไปอีกหนึ่งที <laughs> กระโดดสไลด์แผ่นไม้ว่ะ มาเด จึ๊บจับนี่หลอกนิดนึงหลอกนิดนึงหลอกโดดนิดนึง แหมจะหลักรูดพี่ปุ๊บปั๊บนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาเด มาเด <laughs> ฆาตกรมันไม่ได้แบบชุดเหมือนของจริงครับมันเป็นชุดที่เราแต่งตัวใน Roblox เลยอะนะ เราแต่งยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นแค่ความสามารถกับอาวุธเปลี่ยน อันนี้ผมไปดูมาละ มาเดมาเด ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอาเดี๋ยวดึงนานนะเอาเดี๋ยวไม่ถีบดึงนานนะเอาเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ มันต้องมีบั๊กบ้างดิวะทุกคน ผมว่ามันต้องมีบั๊กบ้างแหละปั่นไฟเฉิมมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ย เอาละผมฉีกแล้วมาเหอะ นี่มันแมท LT แมท LT แมท LT วิ่งเร็วจัดวิ่งเร็วมาก โดน หนึ่งทีแล้ว <laughs> เฮ้ยดูเป๋ดิ <laughs> เฮ้ย โคตรเท่เลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะโอ้ my god อ่ะหลุดแล้วเหรอเนี่ย นี่คือหลุดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหหลุดระยะเสียงหัวใจแล้วก็อยู่ก็อันนี้ไปเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปหาเพื่อนให้เพื่อนฮิวก่อนดีกว่านะตอนนี้เหลือ3เครื่อง โอเคเพื่อนเพื่อนฮิวหน่อยเพื่อน เจ็บว่ะเจ็บว่ะ <laughs> เฮ้ย ดูดิผู้หญิงฮิวผมว่าแต่งตัวโคตรน่ารักเลยอ่ะ โหตอนฮิวมันก็โคตรโคตรเหมือนเลยนะมีเสียงแบบ คุดแคดคุดแคดคุดแคดอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปจุกให้ ปั่นเลยปั่นเลย น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะเครื่องให้เพื่อนปั่น ต่อเลยต่อเลยเฮ้ยแม่งมันดีว่ะ ใช้ได้เลยว่ะเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่า นี่ไงเฮ้ยนี่ตู้อ่ะกล่องว่ะ นี่มันบ้านฟ้านี่ว่ะ <laughs> ตลกว่ะตอนนี้ผมว่าก็น่าจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับเกมนี้ Dead by Roblox ว่าเนี่ยเพราะว่าวันคริสต์มาสปุ๊บเขาอัพธีมคริสต์มาสมาเลยเห็นไหมมีหิมะมีไฟมีอะไรเฮ้ยเก็บกล่อง เฮ้ยกล่องปั่นโอ้ my god ผมปั่นเครื่องนี้แล้วกันเหลือ2เครื่อง เครื่องที่เพื่อนปั่นเสร็จไปแล้ว เพื่อนน่าจะโดนไล่นะผมว่า โอเค อ๋อใช้กล่องปั่นเป็นหลอดทองมาเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ค่อยต่างนะครับผมว่าเรื่องระบบไม่ต่างเท่าไหร่เลยอ่ะไม่ต่างเลยอ่ะเออไม่ต่างเลย เพื่อน DC ไป1คนเหรอเพิ่งสังเกตเออใช่ใช่เพื่อนมันชักปลั๊กว่ะ แต่ว่าผมเอาอยู่ว่ะผมว่าผมเอาอยู่ว่ะ เฮ้ยฆาตกร มาว่ะเพื่อนเพื่อนคนที่อยู่ผมโดนไล่ครับเปไม้แบบตั้งแต่100 กิโลเมตรว่ะ โอ้ยตอนล้มแล้วเป็นอย่างนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยเหมือนเป๊ะเลยว่ะแล้วก็อุ้ม เฮ้ยใช่เลย แทบไม่ต่างกับของจริงเลยทุกคน แค่แบบภาพมันแบบเหลี่ยมแล้วก็แบบน่ารักขึ้นอ่ะน่ารักกรุบอ่ะ เอ้าโดนแขวนตรงไหนวะน่ะ แขวนไปแล้วน่ะ ดูรูปตรงตะขอเลยโคตรสุด เหมือนเป๊ะครับเอ้าทำไมมาอยู่ฮุกเนี่ยแขวนฮุกนู้นมาฮุกนี้ what เดี๋ยวเครื่องน่าจะเสร็จแล้วผมลองดึงดิดึงได้ป่าวะ เสียงเสร็จยังเหมือนอ่ะโอ้โหเฮ้ยดึงไม่ได้ว่ะบั๊กเหรอน่าจะบั๊กนะครับเขาแขวนฮุกนู้นแล้วมาฮุกนี้ได้ไงอ่ะ ก็มาดิเฮ้ยอีกสักยกปะล่ะเฮ้ย มาดิ มาดิ วนไม้วนไม้ นี่เล่นรอบนอกเล่นรอบนอกยังไงยังไง เพื่อนมันเฟส2แล้วอ่ะ ยังไงครับ ดึงนี่ลองดึงนี่เฮ้ยดึงไม่ได้ว่ะ ผมว่ามันบั๊กนะเพราะว่าตอนแรกผมเดินไปมันไม่มีให้ดึงอ่ะเขาแขวนฮุกนู้นด้วยนะเปไปก่อนเลย <laughs> เข้าแมทเทพเข้าแมทเทพ มาเด เพื่อนตายแล้ว เพื่อนตายแล้วทีนี้ผมโดนไล่ยาวๆแน่ มี No One วะ น่าจะไม่มีนะผมว่า น่าจะไม่ได้มี perk ขนาดนั้นอะ ผมยังมีแค่ Borrowed Time เองอะรูป perk ก็เหมือนเป๊ะเลยนะ วนว่ะวนว่ะวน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  อย่าไปงกไม้ stun ไปอีกหนึ่งที มาเด ไม่ถีบคนนี้ไม่ค่อยถีบไม้ว่ะ ประตูอยู่ข้างหลังเฮ้ยประตูอยู่ข้างหลังนี่มา มีเพื่อนมาเปิดประตูแล้วคนนึงนั่นเจ็บละ ผมไปเปิดซ้อนให้ เจ็ดเคเจ็บหนักเจ็บหนักเฮ้ยมันเห็นว่ะเปิดไม่ได้แน่เลย ชัดเลย ชัดเลย ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยเปิดไม่ได้โอ้มันดักอ่ะ อยากลองเปิดประตูเป็นยังไงวะ แต่โดยรวมทุกอย่างทุกคนว่าไงครับคอมเมนต์ได้เลยนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเลยนะ ระบบเกมอ่ะ กระโดดหน้าต่างไปหนึ่งทีปั๊บเย็ดเคจุกบ้านเล็กว่ะ โดดเปล่าโดดเปล่า เอาเปล่า โคตรเหมือนอ่ะ เล่นแถบไม่วางแถบเลย เฮ้ยเฮ้ยเขากลับไปเปิดประตูน่ะล้มมาน่ะ ล้มมาน่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ Borrowed Time ดีกว่านะถ้าคนนี้ล้มนะเฮ้ยล้มแล้ว โอ้ my god เปิด เปิด โอ้นี่คือเปิดประตูเหรอเนี่ยแค่สับสวิตช์โอ้ยเปิดเสร็จแล้ว มันไม่มีบอกหลอดเลยอ่ะเอออันนี้ไม่มีหลอดบอกว่าจะเปิดกี่เปิดแล้ว99ไม่ได้ ผมจะดึงเลยทันทีใช้ Borrowed Time แขวนเรียบร้อย โอ้ดึงนานเกิน ดึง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 โอเค ดึงลงมาแล้ว เพื่อนไม่มาบล็อก โอ้โหจะ72 <laughs> ล้มอ่ะเอาเฮ้ย ล้มมันลุกขึ้นมาได้ไงอ่ะ น่าจะบั๊กนี่ไงบั๊กสองอย่างอะนะ แขวนฮุกนู้นมาฮุกนี้แล้วก็เมื่อกี้ล้มแล้วลุกขึ้นมาเฉย เขากำลังเอาผมไปแขวนฮุกว่ะ เย็ดเคมีหลอดเวลานับถอยหลังด้วย โคตรเหมือนอ่ะ <laughs> เหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริง โอ้เพื่อนช่วยหน่อยดิ โอ้โดนแขวนแล้วเอื้อ เพื่อนมีฮิวตัวเองเพื่อนกำลังวิ่งมา เพื่อนกำลังวิ่งมา โดนไปหนึ่งทีเอ้ยไม่โดนไม่โดนตีว่าวตีว่าว ดึงได้เพื่อน โอ้เนี่ยมันดึงช้ามากเลยดึง ปุ๊บเดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้ อย่างงั้นเฮ้ย Borrowed Time อ่ะ <laughs> จอเทา Borrowed Time โคตรเหมือนอ่ะ ออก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  เฮ้ยเพื่อนรอดปะน่ะเฮ้ยตีว่าวตีว่าวใจร้อนใจร้อน น่าจะรอดน่าจะรอด อุ้ยว่าวอู่รอดสอง โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราลองเล่น Survival เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อจากนี้คือฆาตกรนั่นเองนะครับที่ผมจะมาลองเล่นฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองหยิบ Nurse มาเล่นนะครับผมอย่างที่เห็นเลยนะฮะ เปลี่ยนแค่อาวุธเท่านั้น เดี๋ยวมาลองดูกันว่า มันจะเหมือนของจริงแค่ไหน Let's go โอเคมาเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยดูท่ายืนดิใช่เลย The Nurse <laughs> อ่ะโอเคเราเกิดที่บ้านฟ้านะครับผม อุ้ยนั่นไงเจอเซอร์เลยเฮ้ยเจออย่างเร็ว <laughs> เฮ้ย เอาไปหนึ่งฟาดหนึ่งเจ็บไอ้นี่วอนเหรอ วอนเอาไปอีกหนึ่งเจ็บเฮ้ย โคตรเหมือนอ่ะ บิงไปทีบิงไปที โนแอนออน โนแอนออน <laughs> เย็ดเคจังหวะหอบจังหวะเหนื่อยนี่เสียงใช่เลยทุกคน นะล้ม รับจบ นี่ไงล้มไปหนึ่งครับล้มไปหนึ่งครับ มีใครอีกเปล่ามีใครอีกเปล่าโอเคมาเดี๋ยวเราลอง อุ้มดิเอาไปแขวนนะครับผม <laughs> ฮุกอยู่ไหนโอเคฮุกนั้นเลย เฮ้ยตอนอุ้มยังมีเสียงอีกเหรอวะเนี่ย มับ เรียบร้อยหนึ่งแขวนนะถีบไม้ดิ <laughs> โคตรใช่เลยเอ้ยโคตรใช่อ่ะเฮ้ยถามจริงคือไงเจอเซอร์ บิงไปละหนึ่ง ไปอีกหนึ่งโอ้โหผมบิงคมเกินดูดินี่ขนาดเพิ่งเล่นนะเนี่ย โอเค เอาไปแขวนครับ <laughs> ไอ้เหี้ยมันว่ะสุดๆทุกคนต้องลองเล่นว่ะถึงจะรู้ว่ะ ต้องลอง <laughs> มันเหมือนทำล้อเลียนอ่ะมีคนดึงละ นี่ไอ้หมอนี่ เดี๋ยวก่อนซ้ำเลยดีกว่าช็อตนี้ ซ้ำเลย แน่มันสวนมันสวน นี่ดูมันย่อ ดูมันย่อมันเล่นเกินมันเล่นเกิน เอาไปหนึ่งบิง เอ้ย moonwalk ว่ะ moonwalk ว่ะโคตรเฟี้ยวไอคนนี้มันมากประสบการณ์ใครปั่น หล่อนปั่นเหรอนี่ไงไปหนึ่งเจ็บ เข้าบ้านเล็กเอาไปหนึ่งเจ็บ เอ้ยคือ hitbox มันไม่ได้แบบเหมือนของจริงมากนะครับผมบอกเลย ตอนตีอะนะเป็นของจริงนี่คือเจ็บไปแล้วตอนเมื่อกี้ มาเฮ้ยนี่มันฮิวเสร็จแล้ว เอาไปอีกหนึ่งเจ็บคนนี้ฮิวเสร็จแล้วหรอคนนี้ฮิวเสร็จแล้วหรอ มาเด็ เอาไปเรียบร้อยล้ม ก็แขวนเลย เฮ้ยโคตรเดือดอะโคตรเดือดอะโอ้โห oh my god ฮุกนู้นเลย เสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วเฮ้ยมันว่ะมันว่ะเล่นฆาตกรแล้วมันว่ะ <laughs> เหมือนดีนะนี่ไงแขวนครึ่งหลอดเฟส2โอเค ไปต่อเลยเสียงลมเสียงบิงแม่งแบบแม่งใช่เลยนะ เสียงเนี่ยดูเสียงเหนื่อยดิ ทำดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาตายเลย น่าจะปล่อยตายหรือเปล่าหรือผมไม่รู้อะ โอเคชักปลั๊กไปหนึ่งนะชักปลั๊กไปหนึ่ง ให้บิงเดียวพอ ไม่ได้ ต้องสองบิงครับลงไปนอนกับพื้น แต่ผมจะเก็บหมดนะครับหายคนหนึ่งก่อนเอานั่นไงเจอแล้ว เกมเร็วเกมเร็วไอ้โล้นเกมเร็วไอ้โล้น จะวิ่งไปดึงเหรอ เปไหม เอาไปหนึ่งเจ็บก่อน เอ้ยคนมันอะ ไปบ้านเล็กเหรอ เปไม้เฉย มาแล้วนะ มาแล้วนะ แตกคาหน้าต่างครับเรียบร้อยว่ะผมเก็บหมดว่ะในเวลาอันสั้นว่ะ แค่เกมเดียวมันไม่สะใจผมว่าผมต่อให้อีกเกมนึงแล้วกันนะ The Nurse <laughs> มันจัด นั่นไง นั่นไง เอาไปหนึ่งบาดแผลเอาไปหนึ่งบาดแผลแล้วไอ้นี่ทำไม เล้าหรอนี่เอาไปอีกหนึ่งเจ็บเอาไปหนึ่งเจ็บเฮ้ยตอนเช็ดเลือดก็ <laughs> อย่างเหมือน โอเค ฟาด เอ้ยคนนี้มันผิวคนนี้มันผิว ก็มาดิครับจุกบ้านเล็กหรอจุกบ้านเล็กหรอน่าจะเปไม้ปุ๊บบิงข้ามสเต็ปของจริงนี่พี่มาจากเซิร์ฟจริงนะน้องโทษที จะเอาใช่ไหมข้างในเนี่ยปั่นมือเหรอ ปั่นมือก็เอาไปหนึ่งเจ็บก่อนปั่นมือก็เอาไปหนึ่งเจ็บก่อนว่าไงวัยรุ่น ไอ้หนุ่มชุดดำเอาไปหนึ่งบิงไอ้หนึ่งบิง ฟาดเข้าไป โอเคตีนอนว่าที่มีคนปั่นข้างนี้ชัดเจน แม่สาวผมทอง เอาไปอีกหนึ่งเจ็บครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้นอนให้หมดเลยครับนะ ลองดูดิทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเอานอนให้หมดเลย เจ็บไว้ก่อนเจ็บไว้ก่อนโอเคเอาไปแขวน ฮุกนี้เลยตรงกลางเลย เฮ้ยโคตรมันว่ะโคตรมันว่ะ โอเค หาเหยื่ออะไรต่อไปทันทีทันใด มีคนดึงเปล่า ลองถีบเครื่องดิ ดูดิมันเป็นยังไง โอ้ยถีบเครื่องไม่มีเสียงเลยอ่ะโอ้มีแค่แบบท่าทางเนาะ เฮ้ยคนนั้นฮิวแล้วอ่ะผมทองอ่ะ เย็ดเคเฮ้ยมีคนดึง มาแล้วจ้าแล้ว ฟาดไปหนึ่งเจ็บครับ อ้าวยืนนิ่ง ซ้ำไปดิ <laughs> ฟรีฟรี น่าจะไม่มีแทงหลังนะผมว่า ซ้ำเลยครับ โอ้ยไฟฉายไฟฉายหู เย็ดเค ไอ้นี่มีไฟฉายว่ะเอาดึงเลยเหรอ ล้มนะล้มนะเอาดิเอาดิ เอาดิให้บิงเดียวพอคนเนี้ย ไม่ต้องบิง <laughs> ไม่ต้องบิง โอเคเดี๋ยวซ้ำตายเลยครับคนนี้นะ ซ้ำตายเลย เพื่อนก็หิวแต้มเกินดึงเอาดึงเอาดึงไม่สนเลย Borrowed Time ก็ไม่มี โอเคคนนี้น่าจะแตกแล้วครับตอนจริงมันควรจะแตกไปแล้วนะเพราะว่ามัน3รอบแล้วอะ มา หุย แทงหลังเหรอคนที่ผมยังไม่เคยแขวนเลยโอ้โหแทงหลังแผ่นเก่าเย็ดเท่มาดิ regroup เหรอ เอาไปหนึ่งล้ม มา มามามา มา เอาไปหนึ่งเจ็บ ล้มไหมอีกหนึ่งบิง เอาไปอีกหนึ่งล้มเหลือคนเดียวยืนอยู่ฮิว ฟืบ โอ้โหนอน3โอ้ my god ฝีมือผมมันของจริงทุกคน ผมมาจากเซิร์ฟจริงครับโทษทีตายหมดเลยนะช็อตนี้บอกไว้เลยว่าฝีมือจริงๆโอเคเอาไปแขวนครับ ฮุกนี้เลยฮุกนี้เลยฟึบ เอาละเหลือคนเดียวผมทองโอ้มีคนชักปลั๊กด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยหลุมอ่ะนะ เอ้า คานเจอหลุมดวงดีเกิน